สวัสดีครับ เดี๋ยวหัวข้อต่อไปจะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับตัวจัดการแพ็กเกจของ NextPoint นะครับ ลูกค้าสามารถเช็คยอดเครดิตทั้งตัวแพ็กเกจและวันหมดอายุได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวระบบนะครับจะมีการแจ้ง SMS คงเหลือด้วย ดังนั้นเราสามารถเช็คคร่าวๆได้จากตรงนี้นะครับ แต่กรณีที่ร้านค้าเข้ามาใหม่ หรืออยากพิจารณาตัวโปรโมชั่นใหม่นะครับ ให้เข้ามาที่ฟีเจอร์แพ็กเกจครับ เราจะจำเป็นจะต้องเลือกแพ็กเกจหลักก่อนนะครับ โดยปกติแล้วแนะนำให้ทางร้านนะครับ เลือกตัวสมาชิกใกล้เคียงขั้นต่ำที่สุด อย่างเช่นมี 3,000 ลูกค้านะครับ อยู่ในระบบ เราก็จะเลือกแพ็กเกจตัว 2,500 ครับ แต่ถ้าสมมติร้านค้ามี 1,200 เราก็จะเรียกแพ็กเกจ 1,000 ครับ ในกรณีนี้ผมขอยกตัวอย่างเป็น 2,500 user นะครับ ตรงนี้นะครับ การชำระเราจะเลือกตัวแพ็กเกจเป็นรายเดือนหรือว่ารายปีแล้วแต่ทางร้านตัดสินใจนะครับ ซึ่งถ้าเป็นรายปีเราอาจจะมีโปรโมชั่นลด 10% ถึง 20% ได้ครับ ให้ติดต่อมาที่ LINE แอดนะครับ แต่เรามาพิจารณาก่อนว่าเราสมมุติจะเริ่มต้นจากรายเดือนก่อน ตอนนี้เรามีลูกค้าประมาณ 3,000 คนดังนั้นเราจะมีการซื้อแพ็กเกจเสริมครับ อย่างเช่น 3,000 เราเพิ่มอีก 1,000 ครับ เราก็จะมีค่าใช้จ่ายสุทธิอยู่ที่ 1,155.6 บาทครับ วิธีนี้จะทำให้ร้านค้าพิจารณาโปรโมชั่นที่จำเป็นต้องใช้ได้อย่างถูกต้องครับ ตรงนี้หากกรณีร้านค้าเป็นตัวนิติบุคคลหรือต้องการเอกสารต่างๆครับ ก็กรอกรายละเอียดได้เลยครับ เราก็จะมีตัวใบเสร็จส่งไปให้ครับ ในลักษณะการจ่ายเราสามารถจ่ายได้ทั้งโอนแล้วก็สแกน QR นะครับ ลักษณะของหัวข้อการชำระแพ็กเกจก็จะมีประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับ